อรุณสวัสดิ์ครับแฟนๆ Arsenal ทุกท่านมาเจอกันเหมือนเดิมครับกับผมบอสวันกันเนอร์ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของ Arsenal ให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ ก็วันนี้มีบทสรุปสัมภาษณ์ของมิเกลอาร์เตต้าก่อนเกมคาราบาวครับที่จะพบกับโบลตันหลังจากผ่านโปรแกรมหนักๆมาครับจะได้พักนักเตะตัวหลักๆบ้างเปิดโอกาสให้นักเตะดาวรุ่งของทีมได้วาดลวดลายรับชมกันได้ทั้งหมดในคลิปนี้ครับก่อนอื่นครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเริ่มกันที่มิเกลอาร์เตต้าเปิดเผยถึงการฟื้นฟูสภาพร่างกายและจิตใจหลังเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เขากล่าวว่าเราฟื้นตัวเต็มที่แล้วมันก็เหมือนเกมปกติทั่วไปแต่แน่นอนว่าเกมนั้นมีอารมณ์เข้มข้นมากแต่ทุกเกมก็มักจะมีความพิเศษในตัวของมันเองตอนนี้ผมตั้งตารอคอยเกมพรุ่งนี้แล้วที่จะพบกับโบลตันขณะเดียวกันครับอาร์เตต้าเผยความรู้สึกอารมณ์ในเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เขากล่าวว่าผมไม่แน่ใจแต่มันก็เป็นส่วนหนึ่งของฟุตบอลและกีฬาอยู่แล้วหลังจากเกมจบทุกอย่างก็จบเราก็เดินหน้าต่อแค่นั้นเองก็เมื่อสิ้นเสียงนกหวีดครับทุกอย่างก็จบครับมิเกลอาร์เตต้าบอกแต่สำหรับผมครับแฟนบอลยังไม่จบครับ นอกจากนี้ครับมิเกลอาร์เตต้าก็ได้พูดถึงสัปดาห์ที่ยากลำบากที่ก้าวข้ามผ่านมาได้ครับเขากล่าวว่าผมภูมิใจอย่างมากผมคิดว่าความมุ่งมั่นของทีมที่จะต่อสู้ในทุกสถานการณ์เพื่อชัยชนะและการปรับตัวให้เข้ากับการแข่งขันที่แตกต่างกันทั้งวิธีการเล่นและความหิวโหยทั้งอารมณ์และร่างกายนั้นยอดเยี่ยมมากถ้าถามว่ามีความสุขไหมไม่ครับเพราะเราต้องการชัยชนะทั้งสามเกมแม้ว่าเราจะเข้าใจถึงความยากลำบากของสถานการณ์นั้นและความท้าทายที่เราต้องเผชิญทั้งปัญหาภายในทีมรวมถึงจำนวนนักเตะที่ไม่พร้อมลงสนามมันถือว่าเป็นการพัฒนาอย่างสำคัญครับ และเราต้องภูมิใจกับสิ่งนั้นแต่ยังไม่พอใจเพราะเราอยากชนะ ก็ถึงแม้จะทำผลงานได้ออกมาดีครับอาร์เตต้าก็ไม่พอใจเป็นสิ่งที่แฟนๆอยากได้ยินมากๆครับความหิวโหยถึงชัยชนะของทุกคนภายในทีมครับ มิเกลอาร์เตต้าครับได้กล่าวถึงวิลเลียมซาลิบาและก็กาเบรียลมากันเยครับว่า เขามีความเชื่อว่าทั้งสองคนเนี่ยสามารถพัฒนาเป็นนักเตะที่ดีมากได้ แต่ระดับของพวกเขาในตอนนี้ถือเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์มันน่าเหลือเชื่อมากเขายังเสริมว่าความเป็นหนึ่งเดียวและเคมีระหว่างพวกเขานั้นมีความพิเศษและยอดเยี่ยมจริงๆผมภูมิใจในตัวกาเบรียลและซาลิบาอย่างมาก ก็แน่นปึกจริงๆครับเมื่อจับคู่กันแล้วสำหรับคู่หูกองหลังของ Arsenal เราครับ นอกจากนี้ครับมิเกลอาร์เตต้าก็ได้อัปเดตความพร้อมของนักเตะสำหรับเกมวันพุธนี้เขากล่าวว่าผมมักจะชอบข้อเท็จจริงมากกว่าคำพูดหรือการคาดเดาดังนั้นเราต้องรอดูกันก่อนว่านักเตะคนไหนพร้อมลงสนามในวันพรุ่งนี้แล้วค่อยพูดถึงเรื่องกลยุทธ์พิเศษหรืออะไรพวกนั้น น่าเสียดายที่จะมีนักเตะบางคนที่ไม่สามารถลงเล่นได้ แต่คุณจะทราบเมื่อผมประกาศรายชื่อตัวจริง ก็แน่นอนครับ ยังไงนักเตะดาวรุ่งผสมกับตัวหลักไว้ประคองน้องๆอย่างแน่นอนครับในเกมนัดนี้ นอกจากนี้ครับอาร์เตต้าพูดถึงโอกาสของนักเตะดาวรุ่ง เขากล่าวว่านี่เป็นโอกาสที่ยอดเยี่ยมสำหรับนักเตะที่ยังไม่ได้มีโอกาสลงสนามมากนัก พวกเขาสามารถแสดงให้เห็น ถึงสิ่งที่พวกเขาได้ฝึกฝนมาตลอด และเปลี่ยนสิ่งเหล่านั้นให้เป็นผลงานที่น่าประทับใจในสนาม เพื่อพิสูจน์ว่าพวกเขาพร้อมสำหรับทีม เตรียมวาดลวดลายได้เลยครับน้องๆครับโอกาสมาถึงแล้วในเกมนัดนี้ นอกจากนี้ครับมิเกลอาร์เตต้าได้พูดถึงสองนักเตะดาวรุ่งอนาคตไกล เขากล่าวถึงลักษณะนิสัยของอีธาน วาเนลี่ และก็ไมค์ลูอิสสเกลลี่ครับว่าทั้งสองคนเป็นพวกที่กระตือรือร้นมาก ชอบถามเรียกร้องสิ่งต่างๆ พวกเขาต้องการทุกอย่างต้องการข้อมูลมากขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาหลงไหลในทุกสิ่งอย่างแท้จริง เห็นโอกาสเมื่อไหร่ก็พร้อมจะคว้ามันไว้ทันที พวกเขาเป็นนักเตะที่ทำงานด้วยแล้วรู้สึกยอดเยี่ยมมาก นอกจากนี้ครับมิเกลอาร์เตต้าได้พูดถึงราฮิมสเตอร์ลิงว่าเขาทำได้ดีมาก เขาได้ลงเล่นไปบ้างแล้ว และพรุ่งนี้ก็มีโอกาสอีกครั้ง เขาพร้อมและกระหายที่จะลงสนามมากขึ้น พร้อมทำงานให้กับทีมในแบบที่เขาทำได้ และหวังว่าพรุ่งนี้เราจะได้เห็นสิ่งนั้น รอดูครับ ลิงพร้อมจะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับทีมแล้วครับ นอกจากนี้ครับมิเกลอาร์เตต้าก็ได้พูดเกี่ยวกับดาบิดลายาว่าเจ้าตัวเนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บหรือไม่ เขากล่าวว่าเราต้องรอดูสภาพของเขาในวันนี้ก่อน แล้วค่อยตัดสินว่าจะลงสนามได้หรือไม่ ถ้าเป็นไปได้ ก็แน่นอนครับ ดาบิดลายาน่าจะได้พักนั่นแหละครับ ขณะเดียวกันครับ อาร์เตต้าเผยถึงสถานการณ์อาการบาดเจ็บของอเล็กซ์ ซินเชนโกครับว่า ผมคิดว่าเขายังต้องพักอีกหลายสัปดาห์ น่าเสียดายจริงๆ ในส่วนของมาร์ตินโอเดการ์ดครับ อาร์เตต้าเผยว่า ผมคิดว่าน่าจะใช้เวลาเป็นสัปดาห์ แต่จะนานแค่ไหนนั้น ผมยังบอกไม่ได้แน่นอน อาจมีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้น แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะกลับมาก่อนช่วงพักเบรกทีมชาติ ก็ยังคงต้องพักรักษาตัวอีกระยะหนึ่งนั่นแหละครับ หายดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนครับ ค่อยกลับมาไม่ต้องเร่งรีบครับ ในส่วนสุดท้ายครับ อาร์เตต้าแสดงความคิดเห็นหลังจากตั๋วชมเกมขายหมด เขากล่าวว่ามันเยี่ยมมากที่เห็นแบบนี้ เกมที่สนามเอมิเรตส์มีความพิเศษเสมอ และเมื่อเราสร้างบรรยากาศให้เป็นโอกาสที่พิเศษ ทีมจะได้รับประโยชน์อย่างมหาศาลจากสิ่งนี้ หากเราต้องการให้ความสำคัญ กับการแข่งขันแบบ ที่ผมต้องการ สิ่งแรกที่ต้องทำคือสร้างบรรยากาศที่ดีสำหรับผู้เล่นของเรา และ และความยากลำบากสำหรับทีมคู่แข่ง ข่าวอื่นๆที่น่าสนใจครับ มีรายงานว่า Arsenal ครับกำลังต่อสู้กับเรอัลมาดริดครับ เพื่อเซ็นสัญญากับฟานโก มัสตันตูโอโนครับ ดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด ปีจากริเวอร์เพลทซึ่งมีค่าฉีกสัญญาสูงถึง สามสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ครับ มาตันตูโน่ครับทำผลงานได้ดีในฤดูกาลนี้ครับโดยลงเล่นไปแล้ว ยี่สิบเก้า นัดทำสามประตูและอีกสองแอสซิสต์ครับแม้ว่า Arsenal ครับจะแสดงความสนใจแต่เรอัลมาดริดครับก็ดูน่าจะมีความก้าวหน้ามากกว่าครับในการคว้าตัวดาวรุ่งรายนี้มานอกจากนี้ครับเอียนไลท์อดีตกองหน้าของ Arsenal แสดงความไม่พอใจต่อความคิดเห็นของรอยคีนเกี่ยวกับเกมรับการป้องกันของทีมในเกมเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยเฉพาะในกรณีของวิลเลียมซาลิบาและก็กาเบรียล มากัลเยสครับหลังจากที่ Arsenal พลาดชัยชนะในนาทีสุดท้ายเมื่อจอห์นสโตนทำประตูตีเสมอสองประตูต่อสอง ไรท์กล่าวในรายการ The Kelly and Variety Show ครับว่าสิ่งที่รอยคีนพูดนะครับมันทำให้ผมหงุดหงิดเพราะมันไม่ถูกต้องเขาย้ำว่าซาลิบาและก็กาเบรียล มากัลเยสนะครับไม่สามารถรับผิดชอบต่อประตูแรกของซิตี้ได้โดยยกตัวอย่างความสามารถของเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ทำให้เกิดช่องว่างในแนวรับเอียนไลท์ก็ปกป้องนักเตะกองหลังของเราครับโดยชี้ว่าการโจมตีนั้นเกิดจากสถานการณ์ที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของพวกเขาไปแล้ว ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ